สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง Gaming CH นะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Find The Marker หรือว่า map หาปากกานั่นเองนะครับ แต่วันนี้ผมไม่ได้จะมาหาปากกาธรรมดา ห้าสิบ แท่งนะครับ วันนี้ผมจะมาหาปากการะดับพระเจ้านะครับ อ่า นี่นะครับ เอ้ยไม่ดิ อัน อันนี้กับ เอ้ยทุย อันนี้กับอันนี้นะครับ นี่ครับสองอันนี้ โอเค งั้นไปดูกันเลยครับ วิธีไปนะครับก็คือตามผมมาเลยนะครับทางนี้ครับ โอเค ตามผมมาเลยทางนี้ เอ้ย ค่อยๆปีนนะครับ ค่อยๆปีน อุ๊บ โอเค แล้วก็เข้ามาในประตูนี้ครับ แล้วมันก็จะมีให้เขียนโค้ดครับ เราก็เขียนชื่อของตัวนี้ไปเลยนะครับ นี่นะครับ ตามนี้เลยนะครับ โอเค ดีอ่ะ โอเคโอเคนะครับ แล้วก็กด enter ครับ แล้วมันก็จะวาร์ปมานะครับ มันจะวาร์ปมาใน parkour นะครับ อันนี้เป็น parkour ที่ยากมากเลยนะครับ เพราะว่า marker มันเป็นระดับพระเจ้านะครับ อ่ะงั้น ไหนๆผมก็มาที่นี่แล้ว ผมจะมาสอนหาปากกาทั้งหมด ไม่รู้ว่าผมจะหาได้ทั้งหมดหรือเปล่าครับ แต่มาเอานี่ก่อนเลยครับ ถ้าเราเกิดมาเราแค่เดินแบบนี้ครับ เนี่ยครับ แล้วก็จะบินไปเลยนี่ครับ มันก็จะบินมาตรงนี้ และเราก็จะได้แล้วครับ marker แค่นี้ง่ายๆนะครับ โอเค ได้แล้ว โอเคครับ เรากลับไปจุดแรก โอเค marker ต่อไปคืออันนี้นะครับ ให้เรา parkour มาตรงนี้เลย parkour มา อ่ะ parkour มา parkour มา parkour มา โอเค อันนี้ก็จะลื่นๆหน่อยนะครับ เราก็แค่กระโดดไปตรงกลางเรื่อยๆ โอเค ส่วนปากกาด้ามนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในนี้เลย นี่นะครับ ให้เรา อุ๊ย เอา ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไร ให้เราเข้าไปในนั้นให้ได้ก่อนนะครับ โอเค จะได้หรือเปล่าเนี่ย อ่า โอเค โอเค ฮึดไอฮึบ โอเคครับ ถ้าเราเข้ามาในนี้ได้แล้วเราก็ต้องไปตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหลบเลเซอร์ตรงนี้ โอเคเรียบร้อย <laughs> อืม มันยากมากเลยนะปากกานี้ แต่ไม่เป็นไรครับ ความพยายามอยู่ในความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะครับทุกคน เราทำไปเรื่อยครับ เดี๋ยวมันก็ได้ ง่ายๆนะครับทุกคน โอเค <laughs> โอเค ไปเอาปากกาอีกด้ามหนึ่งดีกว่านะครับ ปากกาอีกด้ามหนึ่งก็ง่ายๆนะครับ แค่ อ่ะ ตามผมมาเลย ปากกานี้เก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยมาเอาท้ายคลิป มันยากเกินไปสำหรับผมหรือเปล่า โอเค ปากกัว ฮึบ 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 โอเค ปั๊บ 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 โอเค ไปต่อนะครับ ตรงนี้ยากนะครับ เพราะมันจะลื่นๆ อ่ะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตรงนี้มัน safe นะครับ ตรงนี้มัน safe ให้เรากระโดดไปรัวๆเลยนะครับ โอเค <coughs> ตรงนี้ ให้ทุกคนเดินเฉียงไปเลยนะครับ โอเค เราจะถึงตรงนี้ แล้วก็เดินไปเลยนะครับ เดินไปเลย เดินไปเลย แล้วมันก็จะมีสี่เหลี่ยมๆตรงนี้ให้เราเดินเข้าไปครับ นี่ครับ แล้วเราก็เดินตรงไปยาวๆเลย นั่นไหมครับ เห็น marker ตรงนั้นไหม นั่นแหละครับ คือ marker running mark runner marker นะครับ โอเค ไปไป อันนี้ไม่ยากครับ อันนี้ไม่ยาก เดี๋ยวอันนี้ค่อยไปเอาท้ายคลิปนะครับ เพราะว่ารอได้สองนี้ก่อน แต่น่าจะนานหน่อยนะครับ ทนดู ทนดูไปนะครับ <laughs> เออ ดูผมทรมานไปนะครับ <laughs> จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้วครับ ตรงนั้น อีกไม่ไกล อีกไม่ไกล ถ้าตายเนี่ยคือแบบ อื้อหือ เศร้าเลย ไปแล้วไปเลย อีกไม่ไกลครับ อีกไม่ไกล จะถึงแล้วครับ จะถึงแล้ว อีกแค่เอื้อม อีกแค่เอื้อม <laughs> ไม่น่าเอื้อมนะ ถ้าเอื้อมกว่านี้ก็ลูฟี่ครับ จะถึงแล้วครับ นี่ไง โอเค ถึงแล้วนะครับ นี่ runner marker โอเค เรากลับเลยนะครับ เอามันจะมาเกิดตรงนี้ครับ ไม่เป็นไรครับ เราก็ปากลัวใหม่ได้นะครับ เพราะเราเก่งอยู่แล้วครับ โอเค ไป สไลด์ข้างไปเลย โอเค ต่อไปก็ปากลัวตรงนี้ไปนะครับ ไม่อยาก ไม่อยาก อุ๊ย อ้าว <laughs> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ให้เราเอาชิปล็อกออก แล้วหันมาทางนี้แล้วก็กระโดดแล้วปลดชิปล็อกนะครับ โอเค ทำแบบนี้ไปเรื่อยโอเค ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ฮึบ ไม่อยากครับ ไม่อยาก ฮึบ โอเค ฮึบ อุ๊ย เอา ไม่เป็นไรนะครับ ฮึบโอเคบาย เอ่อ ทางนี้หรือเปล่า ผมขอเดาๆดูนะครับผมนี่ไงทางนี้ โอเคทุกคนก็ตามผมมาได้เลยนะครับ ทางนี้ แล้วก็เลี้ยวเลี้ยว เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว ทางตัน ทางไหนล่ะเนี่ย ทางนี้ไม่ใช่โอเคผมรู้ละ ทางนี้นะครับทางนี้ นี่โอเคแล้วเข้าไปในนี้เลย นี่นะครับ คือ marker ระดับพระเจ้าอีกอันหนึ่ง Danger Marker นะครับไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ นี่ครับให้เรา parkour หนีไอ ไอ <laughs> ไอสีเหลืองอันนี้นะครับ ถ้าตายก็เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่หมดเลยนะครับ ต้องรีบต้องรีบ ต้องต้อง parkour ให้ไวมากๆโอเคตายไม่เป็นไร ต้อง parkour ให้ไวๆนะครับ ไม่งั้น ตายแน่นอนครับ ฮึบ ฮึบโอเคไปค่อยๆ ไปไหนต่อทางนี้ โอเคปีนขึ้นไป เลเซอร์โอเค อันนี้ไปทางไหนทางนี้ นี้ง่ายนะครับง่าย ไปทางนี้เลย อันนี้ไม่โดนใช่ไหม โอเคไม่โดน มาแล้วก็มันมาแล้ว โอเค <laughs> เริ่มใหม่นะครับไม่เป็นไร ค่อยๆไปค่อยๆไป โอ้ ไม่เป็นไรนะเอาใหม่ ปุ๊บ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  ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ โอเค จิบล็อกออกกระโดดโอเค ตรงนี้ง่ายนะครับ แต่ตรงถัดไปน่าจะยากขึ้นแบบ มากๆกระโดดฮึบโอเค เฮ้ย ไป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  โอเค รอเลเซอร์ไปนะครับแล้วเราก็ไปได้เลย ต้องรีบไปนะครับตรงนี้ โอเค กระโดดขึ้นไป กระโดดขึ้นไปโอเค กระโดดมานี้ แล้วก็ทางไหนต่อทางนี้ โอเคไปเลย แล้วก็ทางนี้ อุ้ยโอ้ไม่นะ โอเคไม่เป็นไรครับทุกคน <gasps> ยากหน่อยนะครับถ้าใครปาโกไม่ค่อยเก่งก็ ก็ต้องใช้เวลาหน่อย ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ หนึ่งในนั้นที่ปาโกไม่เก่ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไป โอเค ไปไป ไปให้ไวที่สุดนะครับทุกคน โอเคอันนี้เราก็รอนะครับ ไม่ต้องรีบร้อนเพราะว่ามันยังอยู่อีกไกลนะครับไอ้อันนั้นอะ สีเหลืองๆที่ผมบอกนะ โอเคค่อยๆกระโดด ฮึบ ไป โอเค ฮึบโอเค ฮึบ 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 เอ้า เลเซอร์พอดี ไม่เป็นไรครับ ผมว่าผมต้องเร่ง <laughs> เพื่อไปเอา marker ระดับพระเจ้าอีกอัน marker ระดับพระเจ้าอีกอันก็ยากนะครับ แต่อันนี้น่าจะยากกว่านะผมดูจากทรง เพราะนั้นมันไม่ มันไม่ต้องกดดันเวลานะครับ มันไม่ต้องรีบเอาง่ายๆนะครับ ถ้ามีเสียงคีย์บอร์ดผมก็ขออภัยหน่อยนะครับ โอเครอนะครับ รอเลเซอร์ไป การพลาด โอเค ฮึบ โอเค โอเค อ่า ฮึบ โอเค ฮึบ ฮึบ เกือบนะครับ โอ้ คิดว่ามันเป็นเส้นตรงนะครับ เขียนไม่เป็นไร เอาใหม่ เอาใหม่ ไป ฮึบ ไปไปไป ไป โอเค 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 ไปแบบด่วนๆ ปึ๊บ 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 โหนชิงช้า กระโดดไปทางนี้ แล้วก็ไปทางนี้ โอเค อ้าว มันโดนอะไร น่าจะเป็นเลเซอร์นะทุกคน เมื่อกี้ผมเห็นอะไรขาวๆ ไม่เป็นไรนะครับ เอาใหม่ เอาใหม่ ฮึบ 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 อ้าว โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร หุย ขออภัยนะ ผมอาจจะเล่น อ่อนๆนิดหน่อย โอเค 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 ไป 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 ฮึบ โอเค ผมจะลองเอา shift lock ออก เผื่อจะดีขึ้น แต่ผมว่าผมเปิด shift lock ผมชอบมากกว่า อยู่ด้วยความถนัดนะครับทุกคน ทุกคนจะเปิด shift lock หรือไม่เปิดก็ได้ โอเค ซึ่งผมจะเปิด <laughs> เอ้ย ทำไมมันยากแบบนี้ ฮึบ ฮึบ โอเคไป ไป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 ฮึบ ปั๊บปั๊บโอเค ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ ไปไป ไปเลยไปเลย ฮึบ ฮึบโอ้ ยากจัง <laughs> ไม่เป็นไรนะครับเราไม่ต้องหัวร้อนมาก เราค่อยๆเล่นครับเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเอง แต่มันจะเสียเวลาหน่อย โอ้ปีนได้อยู่ โอเค ก็ค่อยนะทุกคน เราไม่ต้องรีบ ไม่ดีน่าจะต้องรีบนะเพราะว่ามันมี อะไรตามมาข้างหลังเป็นบาเรียนะครับ ปึ๊บกระโดดโอเค จังหวะนี้ต้องรีบก่อนที่เลเซอร์มันจะมา ไปเร็ว ด่วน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  โอเคตรงนี้เราก็รอนะครับ ถ้ารีบเดี๋ยวผมจะตายเหมือนตอนนั้นอีกอะ โอเค ปึ๊บโอเคสวยไป ไป เรารอให้มันไปก่อนนะครับทุกคนเราไม่ต้องรีบอุ้ย มาแล้วมาแล้วโอเค ปั๊บ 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 ปั๊บปั๊บ อันนี้เราห้ามโดนเลเซอร์ข้างบนนะครับเราก็ไป อันนี้เราต้องไปฝั่งนี้โอเค โอเคกระโดดเฮ้ย กระโดด โอเค โอเคเรียบร้อยครับได้แล้วครับ marker นี้ แล้วมันจะว้ามาตรงนี้นะครับให้เรา parkour ใหม่ ฮึบ โอ้ ปั๊บโอเค เออเออ โอ้ยาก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  ระดับมันโคตรอันตรายหรือว่าโคตรยากนะครับ มันก็ต้องยากแบบนี้แหละ โอเคไป แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะว่าทางออกตรงนี้มันอยู่ตรงไหน ทางไหนนะ ไม่น่าใช่ทางนี้น่าจะเป็นทางนี้หรือเปล่า อ้าว โอ้ทำไมมันซับซ้อนวุ่นวายแบบนี้ โอ้ ค่อยๆค่อยๆเราไม่ต้องไปหัวร้อนไม่ต้องไปซีเรียสกับมันครับ เราแค่เล่นไปเรื่อยมันจะผ่านไปเองนะครับ ทางนี้ โอเค ไปโอเค เรามาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้ก็ห้ามโดนบอลสีขาวครับ โอเค ง่ายๆง่ายๆตรงนี้ easy มาก ฮึบไป โอเคครับ มาถึงด่านโหมดสีฟ้านะครับ น่ากลัว ไม่รู้มันจะน่ากลัวจริงหรือเปล่านะ น่าจะจริงแหละนะทุกคน เชื่อผม น่ากลัวจริง ฮึบ โอเค ปั๊บ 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 อ้าว เรียบร้อย นี่ไง น่ากลัวจริงไหมล่ะ นี่ไง ตายไป ตายไปดิ น่ากลัวไหมล่ะ ฮึบ โอเค ฮึบ โอเค ปั๊บ โอ้ เกือบตาย ปั๊บ ปั๊บ โอ้ เฮ้ย จะผ่านอยู่แล้วทุกคนเมื่อกี้ โอ้ย ตก โอ้ ตก ตอนนี้ผมเล่นนะ รหัสอื่นนะนะครับ คือตรงเนี้ยยากสุดที่ผมเล่นมาละ มันแบบเลเซอร์มันน่า มันแบบ <coughs> ที่มันยากเพราะมันเลเซอร์มันเยอะมากครับ ไอ้ด่านสีฟ้าเนี่ย โอเค โอเค ไป ฮึบ โอ้ ผมรู้แหละตรงนั้นอะคือมันน่าจะต้องอยู่แบบ ใกล้ๆไอ้เลเซอร์มากๆ แล้วก็กระโดดไปเลยนะครับ ถึงมันจะผ่านนะผมว่า โอเค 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 ปั๊บ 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 โอเค โอเค ปั๊บ โอเค สวย ตรงนี้ต้องค่อยๆกระโดดนะครับ ถ้าตกนี่คือแบบ very sad <laughs> โอเค เยี่ยม ตรงนี้ก็ยากอยู่ ยากอยู่ โอเค ตรงนี้ยากเลยอ่ะ ไม่น่ายากอยู่ละ ตรงนี้เราไม่ต้องกระโดดนะครับ เราแค่ เราแค่เดินแบบข้างๆนะครับ นี่ แบบนี้ แล้วมันก็จะผ่านมาให้เลย โอ้ เกือบได้นะครับ ไม่เป็นไร อืม ดี <laughs> ดี ดีจริงๆ อย่ารีบ อย่ารีบ โอเค กระโดด โอ้ โอ้ <laughs> เหนื่อยเลย เหนื่อยกับชีวิตเลย ไป ตรงนี้มันยากมากทุกคน อ้าว ไหล แต่เราจะได้แล้วครับทุกคน ไม่ต้องห่วงเราได้แน่นอน โอเค อันนี้ก็มันจะเม็ดเล็กมาก นั่นครับ marker มันอยู่อีกแค่เอื้อมนะครับ ไม่ โอ้ยผมไม่น่ากระโดดเลย ผมเดินไปอ่ะ มันก็น่าจะได้แล้ว ไม่เป็นไร อุ๊ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ปล่อย ปล่อย ค่อยๆไป โอเค เยี่ยม <laughs> เยี่ยม ค่อยๆไป ไม่น่ากระโดดเลย โอ้ โอ้ปวดหัว โอ้ โอ้โห ไหวไหมเนี่ย จะไหวไหมเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่น่ารอด ไม่เป็นไรครับ พยายาม ผมจะพยายาม ผมจะพยายาม โอเค สวย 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 โอเค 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 ไม่ โอ้โห ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แต่อีกนิดเดียวเองนะ มันตก ไม่เป็นไรครับทุกคน เอาใหม่ เอาใหม่ โอเค มันโดนได้ไงวะ <coughs> โอ้ย เริ่มเสียงแหบ ไม่ แป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคมา มา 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 ฮึบ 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 โอเค ฮึบ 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 โอเค พักตรงนี้ก่อนนะครับ ไปต่อ ไปต่อ โอเค ปุ๊บ ปุ๊บ โอเค โอเคนะครับ ขออนุญาตแคปรูปเลย โอเค นี่ไงครับ เราได้แล้ว ปะ marker ระดับพระเจ้าไม่แข้ง โอเคครับ ของอันนี้ผมบอกไว้ต้นคลิปว่าจะไปเอา โอเค ผมจะไปเอาให้ เดี๋ยวผมจะไปเอาให้นะครับทุกคน ผมจะค่อยๆย้อนกลับแบบนี้ไปเรื่อย โอเค มา ตรงนี้แหละปราบเซียน นี่มันไม่ใช่ marker ระดับพระเจ้านะ แล้วทำไมมันผมรู้สึกว่ามันยากมากเลยทุกคน มามันเป็น marker ระดับที่ธรรมดามาก แต่ทำไมผมตายนั่นไง ธรรมดาไหมล่ะ ไม่น่าธรรมดานะ ระดับอะไร ระดับหายาก นี่ยากใช่ไหม <laughs> ยากหรือโคตรยาก ไป โอ้ ผมขอไม่เอาได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่แล้วเพื่อคนดูผมทำได้ ถ้าผมลงทุนขนาดนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดเลยครับ กดเลยครับ โอเค อู้สวย อะ เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะโดน <laughs> ทำไมเลเซอร์มันขยับอ่ะ ทำไมเลเซอร์มันขยับอ่ะทุกคน <gasps> ไม่นะ ผมโดนเกมเกรียนทุกคน ผมโดนเกมเกรียน เลเซอร์ขยับ ว้าว ว้าว เมื่อกี้เกือบผ่านแล้วอ่ะทุกคน นี่ไงเลเซอร์แม่งสุดทุย อะไร อ๋อทุกคนผมรู้ละ คือมันต้องกระโดดไปเรื่อยๆจนกว่าแบบเลเซอร์มันจะหยุดอ่ะ มันจะหยุดแกล้งอ่ะ อะฮะ ไอ้ marker ตัวนี้มันเล่นผมละ marker ลาวาเนี่ย marker ลาวา นายจะแกล้งฉันเหรอ นายอย่ามาทำแบบนี้กับฉันนะ สวย โอเคนะครับ ได้แล้วครับ marker ลาวาอะไรสักอย่าง โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งด้วยนะครับ และผมจะกลับมาใหม่ใน อี พี สี่ เจอกันครับ